สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้นะคะพี่บิวตี้จะมาแชร์ประสบการณ์เนาะในการสมัครเรียนพยาบาล แล้วก็ในการเรียนพยาบาลเนาะจนจบมามาทำงานเนาะพี่บิวตี้ก็อาจจะแบ่งเป็น อี พี อี พี เนาะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะพี่บิวตี้ฝากติดตามช่องทางการติดต่อของพี่บิวตี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า ช่องทางนะ ช่องทางแรกเลยนะคะก็คือ Facebook นะคะ ชื่อว่าสอบสภา Biwty_ Nurse ส่วนอีก สี่ ช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น ไอ จี YouTube TikTok Twitter เนาะชื่อว่า Biwty underscore Nurse นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะโดยเฉพาะในช่องทาง YouTube นะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่บิวตี้ด้วยนะ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าวันนี้พี่บิวตี้มาในลุคใหม่เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าร้อนเนาะก็เลยไปตัดผมสั้นมานะคะ ก็วันนี้ที่พี่บิวตี้บอกนะคะว่าพี่บิวตี้จะมาแชร์ประสบการณ์เนาะไม่ว่าจะเป็นการสมัครเรียนพยาบาลเนาะแล้วก็การเรียนพยาบาลจนจบมาทำงานเนาะอืมก็จะแชร์ประสบการณ์แบบละเอียดยิบเนาะแต่ว่าอาจจะแบ่งเป็นหลาย อี พี หน่อยนะ ก็ฝากน้องๆติดตามกันด้วยนะคะ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะคะพี่บิวตี้ก็จะมาตั้งใจเนาะพูดถึงเกี่ยวกับ การสมัครเรียนพยาบาลอ่าน้องๆหลายคนซักถามพี่บิวตี้เข้ามาเนาะว่าสมัครยังไงคะเราต้องทำอะไรบ้างต้องจ่ายเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะพี่บิวตี้ก็จะมารีวิวแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆทุกคนฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยเนาะต้องบอกว่า สมัยก่อนอะคือพี่บิวตี้อะอยู่ต่างจังหวัดเว้ยคือพี่บิวตี้เคยอยู่โคราชกับอ่ายายพี่บิวตี้แล้วก็ป้าใช่ไหมแต่ว่าพ่อแม่พี่บิวตี้อะมาทำงานในกรุงเทพทีนี้พ่อกับแม่ก็เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอถ้าพี่บิวตี้ขึ้นเรียนมัธยมก็จะเอาพี่บิวตี้มาอยู่กรุงเทพปรากฏว่าพี่บิวตี้ขึ้นมหนึ่งใช่ไหมพี่บิวตี้ก็เลยได้มาเรียนกรุงในกรุงเทพนะก็คือตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกอ่าก็คือระหว่างที่เรียนมหนึ่งถึงมหกเชื่อไหมทุกคนว่าพี่บิวตี้อ่ะไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไร คือเอาจริงๆนะจุดนั้นอ่ะคือแบบไม่รู้เลยนะแบบเพื่อนชวนไปสอบอะไรก็ไปสอบเพื่อนพาสอบอะไรก็ไปสอบเนาะสมัยนั้นมันจะมีอ่ะเจ็ดวิชาสามัญเนาะแล้วก็ สอบวิชาเฉพาะแพทย์เนาะแล้วก็มีสอบโอเน็ตอืมซึ่งในปัจจุบันมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่าก่อนหน้า พี่บิวตี้เลยเนาะเขาก็จะมีการเอนทานเข้ามาวิทยาลัยซึ่งรุ่นพี่บิวตี้ไม่มีแล้วเนาะอืม ก็นั่นแหละพอรุ่นพี่บิวตี้เนาะก็คือจะมีการรับสมัครอยู่สองอย่างก็คือเป็นรับตรงกับ admission อืมรับตรงคืออะไรคะพี่บิวตี้รับตรงก็คือเป็นการรับตรงโดยวิทยาลัยหรือมหาลัยนั้นๆอย่างเช่นมขอนแก่นเนาะเขาเปิดรับพยาบาลอ่าอ่ามหาลัยธรรมศาสตร์เขาเปิดรับพยาบาลก็คือเหมือนเปิดเองอะรับตรงอืมไม่ได้แบบไปร่วมกันแล้วก็ให้เลือกอันดับอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เนาะอืมแล้วก็อีกรอบนึงที่พี่บิวตี้บอกอันที่สองเลยคือจะเป็นการสอบแบบ admission อ่ะ admission อันนี้เขาก็จะมาโคมหาลัยกันเนาะว่าอ่าอันดับที่หนึ่งถึงสามน้องจะเลือกอะไรอะไรอย่างงี้เนาะสมมติว่าหนึ่งเลือกพยาบาลมข สองเลือกพยาบาล อ่ามหิดลสามเลือกพยาบาลของอ่า มามหาวิทยาลัยเชียงใหม่อ่าอันนี้ก็คือเขาจะเรียกว่าระบบ admission เนาะก็คือเอา อ่าคะแนนเราไปดูเนาะว่าเราอะติดอันดับไหนบางคนก็อาจจะติดอันดับหนึ่งบางคนอาจจะติดอันดับสามเนาะอืมซึ่งพี่บิวตี้ต้องบอกก่อนว่าการเปิดรับสมัครเขาจะเปิดไม่พร้อมกันเพราะว่ารับตรงเขาจะเปิดก่อนบางมหาลัยนี่แบบเราเรียนจบแค่ห้าเทอมอะก็คือ อ่าห้าเทอมนี้จะนับอะไรบ้างนะก็คือจะนับตั้งแต่มสี่เนาะก็มสี่มีสองเทอมมห้ามีสองเทอมมหกเทอมแรกบางที่เขาเปิดแล้วนะเออเพื่อนพี่บิวตี้บางคนอะสอบติดตั้งแต่เทอมแรกอะเออพวกวิศวะอะไรเงี้ยอืมเขาก็คือจะเปิดรับสมัครอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งอ่าตั้งต้นเลยของพี่บิวตี้เอ่อเพื่อนพี่บิวตี้ก็
ประมาณว่าเนาะก็คือ
เหมือนกับอ่าคุยกับพี่บิวตี้ว่าเนี่ย จะไปจ่ายเงินวันนี้เป็นวันสุดท้ายพอดีสมัครพยาบาลของบรมไปอ่ะอันนี้คือเพื่อนเพื่อนสมัยมัธยมพี่บิวตี้นะเออพี่บิวตี้เหมือนประมาณว่าตอนนั้นคือพี่บิวตี้ถ้าจำไม่ผิดคือพี่บิวตี้มีเครื่องปริ้นอืมเพื่อนจะแบบมาขอปริ้นอะไรอย่างเงี้ยเออพี่บิวตี้ก็เลยว่าเฮ้ย จริงเหรอเอออะไรเงี้ยก็มาปริ้นสิอ่ะเพราะว่าเวลาจ่ายเงินใช่ไหมมันต้องปริ้นก่อนเนาะเพื่อเอาใบไปจ่ายเงินก็คือเหมือนสมัยปัจจุบันนี่แหละทุกคนก็คือเวลาจ่ายเงินชำระค่าสมัครอะไรเขาก็ต้องปริ้นเอกสารแล้วก็ไปจ่ายแล้วทีนี้พี่บิวตี้ก็เลยรู้จักเพื่อนวันสุดท้ายอ่ะที่เพื่อนบอกว่าวันจ่ายเงินวันสุดท้ายอืม ทีนี้ อ่าพี่บิวตี้ก็เลยไปสมัครกับเพื่อนอ่ะคือเพื่อนเขาสมัครมานานแล้วแหละเขาจะไปจ่ายเงินแต่พี่บิวตี้อ่ะไปสมัครทีหลังแต่ว่าอันนี้ที่พี่บิวตี้ไปสมัครมันเป็นรอบรับตรงเนาะเป็นรอบรับตรงของวิทยาลัยพยาบาลบรมอืมซึ่งบรมมีทั่วประเทศนะคะทุกคนสำหรับคนที่อ่าเคยศึกษาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือจะรู้ว่าแบบมีทั่วประเทศเลยมีทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้อะไรเงี้ยมีเกือบหมดเลยเนาะ แล้วก็วันนั้นคือพี่บิวตี้ก็เลยตัดสินใจสมัครไปกับเพื่อนแล้วก็ไปชำระอ่าเงินเรียบร้อยก็คือวันสุดท้ายทำวันเดียวเสร็จสมัครสามารถเลือกได้สองอย่างเนาะว่าจะสมัครแบบอ่า
นั้นน่ะมันเสร็จ
กรมการแพทย์หรือว่าจะสมัครแบบสสจสสจนี่เขาจะใช้เป็นตามที่อยู่เราว่าสมมติเราอยู่จังหวัดอันนี้เราควรไปเรียนที่ไหนอ่าแต่ว่าถ้าเป็นกรมการแพทย์ใช่ไหมก็คือมันจะมีวิทยาลัยห้าวิทยาลัยให้เลือกว่าเราจะไปเรียนที่ไหนก่อนอื่นเลยเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะสมัครแบบกรมการแพทย์หรือสสจ ซึ่งพี่บิวตี้อ่ะ อยากไปเรียนอ่าวิทยาลัยพยาบาลกรุงเทพพี่บิวตี้ก็เลยสมัครแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ากรมการแพทย์ไปเพราะว่าในกรมการแพทย์มันมีวิทยาลัยพยาบาลกรุงเทพถ้าพี่บิวสมัครแบบสสจพี่บิวจะได้ไปตามอ่าที่อยู่ของพี่บิวตอนนั้นคือที่อยู่พี่บิวอยู่สมุทรสาครพี่บิวจะได้ไปเรียนราชบุรีอ่ะพี่บิวก็โอเคงั้นเลือกสมัครแบบกรมการแพทย์ไปแล้วกันเพราะว่าอยากไปเรียนวกรุงเทพเพราะว่าคือตอนนั้นอะความคิดตัวเองคือแบบเฮ้ยวิทยาลัยพยาบาลกรุงเทพคือเหมือนเป็นวอตั้งต้นอะเหมือนเป็นประมาณว่าดู ดูเหมือนแบบเป็นวอสาขาแรกที่เขาตั้งพี่บิวตี้คิดว่ามันต้องแบบดีที่สุดอะไรเงี้ยพี่บิวตี้ก็โอเคเลือกแบบกรมการแพทย์แล้วกันเพราะว่าเราจะได้ไปเรียนวกรุงเทพ วันนั้นก็คืออ่ะไปสมัครอะไรเรียบร้อย แล้วก็บอกแม่บอกพ่ออะไรเงี้ย คือจริงๆคือสมัครก่อนแล้วค่อยไปบอกว่าแม่กับพ่อนะ ก็คือสมัคร ตอนนั้นคือสมัครตามเพื่อนอะเอาง่ายๆว่าแบบไม่ไม่ได้มีความคิดเป็นของตัวเอง ตอนนั้นน้องมันจะมีให้สอบรอบอ่าคัดเลือกเนาะ ก็คือเป็นการสอบข้อเขียน ปรากฏว่าพี่บิวตี้ผ่านเว้ย แต่ว่าเพื่อนที่พี่บิวตี้ไปสมัครตามอะเพื่อนไม่ผ่าน เออพี่บิวตี้ก็เลยบอกเฮ้ย เราผ่านแล้วเรามีโอกาส พี่บิวตี้ก็เลยอะลองไปสัมภาษณ์หน่อยแล้วกัน พี่บิวตี้ก็ได้ไปสัมภาษณ์ที่วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีของราชบุรีอืมแต่ว่าพี่บิวตี้เลือกเรียนที่กรุงเทพนะ แต่ตอนไปสัมภาษณ์ได้ไปสัมภาษณ์ราชบุรี พ่อพี่บิวตี้ก็พาไปสัมภาษณ์ ปรากฏว่าพอไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ย ก็ประกาศผลออกมา ก็ปรากฏว่าผ่าน อ่ะพี่บิวตี้ก็โอเคผ่านแล้ว แล้วทีเนี้ย ปรากฏว่า อ่า มันต้องเหมือนประมาณว่าพอผ่านแล้วใช่ไหม มันต้องไปจ่ายเหมือนจ่ายค่ามัดจำเขาอ่ะ พี่บิวตี้จำไม่ได้ว่ากี่บาท น่าจะเกือบเกือบสองหมื่นอ่ะ อืม ก็คือตอนนั้นอ่ะ คือแบบพี่บิวตี้ยังลังเลว่าจะเอาดีไหมหรือไม่เอาดี หรือจะไปรอ admission เนาะ ซึ่งคือแม่พี่บิวตี้ไม่อยากให้พี่บิวตี้เป็นพยาบาล เพราะว่ามันต้องเข้ากะเข้าเวรอะไรนู่นนี่นั่น อืม แต่พี่บิวตี้ก็ดื้อไง พี่บิวตี้อ่ะอยากได้ พี่บิวตี้อยากได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพี่บิวตี้อ่ะเคยไปอ่านมาบอกอ่าในสัญญาคือ เขาบอกประมาณว่าเหมือนกับต้องทำงานให้โรงพยาบาลที่ให้ทุน ซึ่งเราจะได้ทุนปีหนึ่งอ่ะได้ทุน สามหมื่น บาท ซึ่งถ้าอ่าเรียนทั้งหมด สี่ ปีแสดงว่าเราต้องได้ทุนแสนสองคือตอนนั้นสำหรับเด็กมปลายอ่ะพี่บิวตี้คือคิดว่าเงิน สองแสน เยอะมากเลยนะ ยังไงก็พอเรียน อย่างน้อยก็คือช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้ด้วยใช่ไหมพี่บิวตี้ก็เลยเฮ้ย ไปเอาอันนี้แหละ เออ พ่อแม่ก็คือจะได้ไม่ต้องส่งเงินให้เราเยอะหรืออะไรอย่างงี้เนาะ อืม ก็คือช่วยแบ่งเบาอยากแบ่งเบาภาระพ่อแม่ไปอีกทางหนึ่งเนาะ ก็สรุปแล้วพี่บิวตี้ก็เลยตัดสินใจเอา แต่ว่าแม่ก็นั่นแหละ เออ ก็อ่ะพี่บิวตี้เอาก็โอเค ก็ตอนนั้นก็คือพ่อต้องไปหาเงินมาเนาะ นั่นแหละประมาณ สองหมื่นอ่ะ เออ เพื่อไปยืนยันสิทธิ์อ่ะ แล้วก็ไปชำระค่านู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเนาะ ก็ หลังจากอ่ายืนยันชำระสิทธิ์อะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็แม่พี่บิวตี้อ่ะ กับพ่อพี่บิวตี้ก็เลยอ่าเหมือนกับอ่าขน ขนของเนาะไปส่งที่วิทยาลัย เพราะว่าคือวิทยาลัยพยาบาลมันจะไม่เหมือนกับมหาลัยนะ อืม เพราะว่าวิทยาลัยพยาบาลมันจะเหมือนเป็นอ่าโรงเรียนกินนอนอะถ้าใครเคยเรียนมัธยมแบบกินนอนใช่ไหม ก็คือจะรู้ว่ามันต้องแบบ ไปประจำอยู่ที่โรงเรียน อ่าเสาร์อาทิตย์อาจจะกลับบ้านบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ อืม ซึ่งพี่บิวตี้ก็เลยว่าเฮ้ย ก็อย่างน้อยก็เสาร์อาทิตย์กลับบ้าน คือบ้านพี่บิวตี้กับกรุงเทพมันไม่ได้ไกลกันเนาะ คือความจริงอะพี่บิวตี้อยู่สมุทรสาครที่มันเป็นเขตติดต่อกับกรุงเทพ ซึ่งถ้ากลับบ้านพี่บิวตี้ก็สามารถนั่งรถเมล์เนาะ สมัยนั้นก็ห้าสองเก้าหรือห้าสามน่าจะห้าสามเก้านี่แหละ ก็คือนั่งรถเมล์กลับมา แล้วก็ให้พ่อไปรับอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันถือว่าใกล้บ้านเนาะ คือแบบไม่ได้เลยไปเรียนต่างจังหวัด ไม่ได้ไปเรียนเชียงใหม่ ไม่ได้ไปเรียนขอนแก่นอะไรเงี้ย ก็คือพี่บิวตี้ก็แบบคิดว่าตัวเองน่าจะได้กลับบ้านทุกอาทิตย์เนาะ คือตอนนั้นคือแบบ ก็คิดแหละว่าเฮ้ย คือความจริงอะเราไม่ได้มีความฝันไง เราไม่ได้แบบ born to be เป็นพยาบาลอะไรเงี้ยเออสมัยนั้นก็คือแบบ เราก็คือเหมือนกับอะ ไปตายเอาดาบหน้าก็คือแบบเหมือนกับเรียนเรียนไปก่อนอะไรอย่างนี้เออเพราะว่าอ่าตอนที่พี่บิวตี้ไป อ่ารายงานตัวอะไรเงี้ยอืมคือความจริงอะระหว่างก่อนรายงานตัวพี่บิวตี้อะเคยคุยเฟซกับเพื่อน ก็คือเป็นเพื่อนที่เจอกันในเฟซนี่แหละเรื่องว่าแบบจะไปรายงานตัวที่วิทยาลัยบาลกรุงเทพอะไรเงี้ยเออก็คือแบบมีเพื่อนมีอะไรก่อนหน้าที่จะไปรายงานตัว ก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อนพี่บิวตี้คนนี้น่ารักมากอืมเพื่อนเพื่อนอะชื่อนิ้งเออก็คือเคยคุยกันในเฟซแล้วก็อ่าวันที่ไปรายงานตัว ปรากฏว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือพี่บิวตี้ได้อยู่ห้องเดียวกันกับนิ้งพอดีเออก็อ่ะรู้สึกอุ่นใจนิดนึงคือเหมือนประมาณว่าเหมือน เขาเรียกว่าอะไร เราเหมือนย้ายย้ายโรงเรียนอะอารมณ์แบบย้ายโรงเรียนใช่ปะคือแบบกลัวการไปเจอเพื่อนใหม่ กลัวการไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยอืมแต่พอรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองอย่างน้อยตัวเองก็มีเพื่อนวะก็เออนั่นแหละ พอไปเจอนิ้งแล้วก็ได้ไปอยู่ห้องเดียวกันเออพี่บิวตี้ก็เออดีว่ะเออแบบได้ไปเจอคนที่แบบเคยคุยอะไรเงี้ยเออซึ่งนิ้งก็น่ารักมากเนาะคือ แล้วก็คือตอนนั้นอะคือมันแบบพอเริ่มเรียนใช่ไหมมันจะมีทั้งเรียนมีทั้งกิจกรรมอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะเดี๋ยวพี่บิวตี้มาเล่าให้ฟังต่อใน อี พี หน้าเนาะอืมก็ อี พี นี้พี่บิวตี้ก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอ่าการสมัครสอบเนาะการอ่าสอบสัมภาษณ์แล้วก็การไปรายงานตัวเนาะอืมยังไงก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะบ๊ายบายจ้า